ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาสัมภาษณ์เสี่ยหงวนนะครับผม ก็เราวันนี้เราจะมาฟังแนวทางของเสี่ยหงวนนะครับ ว่าจะมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ตัวไหนบ้างนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของเสี่ยหงวนกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
เอฟซี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ผู้ขู่โพดเด้อสวัสดีมื้อนี้
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้วันที่สี่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับวันที่สี่มื้อนี้
เออ
ในเห็นว่าเสี่ยนี่ถือมาหลายงวดแล้วเขามาตุละตลอดทุกงวดทุกงวดได้มื้อนี้ก็ เอฟ ซี ก็เลยบอกให้ติดตามว่าโอ้ยบ่ได้ฟังเสี่ยหงวนเว้าอยากฟังเพิ่นเว้าเด้ว่าซั่นว่า
เออ
ว่าสิมีตัวใดตัวดับดีๆฝาก เอฟ ซี เนาะครับ
เออว่าเพิ่น เรียกผมเนาะว่าเพิ่น เรียกผมมันเป็นเลขคำนวณ
ครับครับ
หลังจากหวยรัฐบาลออกแล้วก็คือคำนวณได้เลย
โอ้โหครับต่องวดได้เนาะเสี่ยเนาะ
ต่องวดเลยอัน
ครับ
เพราะว่ามันก็ถือมาคู่คู่งวดแล้วแต่ว่าบ่ได้ออกบ่ได้ออกอากาศจักเที่ย
โอ้ ครับครับ
อืม
บัดนี้ มหาเฮงกับเจี๊ยบเนี่ยเรียกว่า ติดติดตามมามาตลอดเราเลยว่าว่ามันมันเข้าดีบัดนี้ คือบ่ให้ปันแบ่งปันให้
เออ
เอฟ ซี นำแน่ว่าซั่น
ครับครับ
เอ่อเพราะว่าเลขเกี่ยวมันก็เข้ามาตลอด
แม่น
ก็งวดห้าศูนย์ก็เข้าตรงตรง
ครับ ครับ
ก็ก็สี่คู่สี่หาง
ครับ อืม
แล้วก็งวดอัน แล้วก็งวดอัน อันเจ็ดเก้านี่ก็เข้า ตรงตรง
แล้วก็มีแค่สี่หาง
สี่หาง
โอ้ครับครับ
นั่นล่ะแต่ว่า
ก็แล้วแต่ครับยื่นนะครับ
แต่ก่อนนั้นก็ก็เข้ามาตลอดแต่ว่าบ่ได้ออกถ่ายทอดออกอากาศซื่อๆก็เข้าอยู่ก็พอได้
ครับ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 
ซื้อปูซื้อปลามาป่นมาแก้วอยู่ดอก
ครับครับ
<laughs> นั่นล่ะ ก็งวดนี้ก็เฮ็ดได้แล้วล่ะ
งวดบ่หันได้หลายปานใดเสี่ย
ห้าหมื่น
โอ
ไม่ได้หลายปานหมู่
้เนาะอืม อืม
อ๋อได้ตั้งห้าหมื่น
เออหมู่เขาเจ้าได้เป็นผู้ละแสนสองแสนเจ้าของได้ห้าหมื่น
โธ
อื
่
เดี๋ยวหัวทอบุญไผบุญ
ม
ค่ะ
มัน
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งสิเอาเลขกันคำนวณให้เบิ่งเลขกัน
อืม
สูตร
เลขสูตรเลขคำนวณ
เออเออเลขเลขคำนวณแต่ว่างวดนี้ สิเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวกันเด้อ
ครับอืม
เนี่ยคำนวณได้ ออกมาแล้ว
โอ้คำนวณได้บ่หั่นน่ะเนาะ
อืม
จดไว้แน่ค่ะ
แปดหนึ่ง
อ้วน
จดเลย
รอก่อน
แปดสอง
สามแปด
สามแปด
จุดนี้ ปากกาก็
ห้าแปด
ห้าแปด
กาแดงบ้าง
เจ็ดแปด
นี่อ่ะ
ห้าแปด
ง่ายไปเลย
เออแปดเออแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เออนั่นแหละ วิ่งนั่นแหละนี่แหละ
อืม
เลขสูตรนี่คือบ่พลาดเข้าทุกงวด
เขาแต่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 ว่าสิให้ฟันธงว่าเป็นล่างเป็นบนบ่ได้
ครับครับ
เพราะว่างวดก่อนห้าศูนย์นี่มันออกบนเด้
แม่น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 
งวดนี้
มัน
งวดงวดนี้อันเจ็ดเก้ามันมันออกล่างเด้
ครับครับครับอืม
เนี่ยว่า นั่นล่ะ
มันมันเป็นไปได้ทั้งบนทั้ง
อืม
เออมันเป็นไปได้ทั้งบนทั้งทั้งล่าง
ล่างเนาะ ครับครับ
หมายว่าสิระบุว่าล่างบ่หรือบนบ่
ครับ
ตอบบ่ได้เนี่ย
ครับครับ
ต้องซื้อบวกบนบวกล่างเลย
เออครับครับคือบนบวกล่างกะกลับนำแน่แม่นบ่เสี่ย
อื ม
โดยมากก็บ่กลับก็ได้
กลับบ่กลับก็ได้แม่นบ่ครับโอ้ฟันธงเลยเนาะ
เออแต่ว่า อืม
เน้นตัวไหนทีนี้
อันบัดนี้เสี่ยเสี่ยมักตัวใดบัดนี้
ตัว
เน้นๆสาม
ตัวเน้นๆที่สุดคือสามแปดครับ
สามแปด
แปด
เออเน้นๆที่สุดคือสามแปด
ตัวเดียวเล่นบ่เสี่ย
สามสามแปดเนาะ
ตัวว่าพวกคนซื้อก็ซื้อมาคู่ตัวแล้วแต่ว่าตัว
แต่ว่าเน้นที่สุดคือตัวนี้
เออตัวกันนี่คือจังแปดหนึ่งเด้อตัวกันเด้อ
สามแปด
ตัวกันแปดหนึ่ง
โตกันแปดหนึ่ง
เออกันแปดหนึ่งแต่ว่าซื้อมาคู่หางกันล่ะแต่ว่าเล่นดังๆได้คือสามแปด
ครับอืมครับสามแปด้อืมตัว
โอ ครับ
นั่นแหละ
นี้สามแปดป้าคือเข้ากับเลข
คือเสียงหวน
อ่า
เอ่อนั่นเถอะ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
แต่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้บ่บ่เกี่ยวกับเลขปูเด้นี่
เข้า ครับครับครับ
ปูปูเพิ่นบ่ทันให้
ปูคนต่างหากเนาะ
เออหือปูสิให้มาหือสิว่าตรงกันก็บ่ก็บ่บ่ทันรู้จักคือ
ค่ะ
ครับครับ
กันนั่นล่ะ
แนวทางเสี่ยงหวนเด้อค่ะ
ก็เป็นไปได้เห็นบ่
อื
เออ
เด้อ
ม
ครับอืม
ก็หาหาค่าลอตเตอรี่ออกมาก็ไปหาจับไว้โลดผู้ละใบสองใบไว้
ครับครับเอาเอารถจับจับลอตเตอรี่ไปก่อนเนาะครับผู้ละใบสองใบกันไว้เห็นบ่เสีย
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะ
อืม
อันนี้เป็นเลขคำนวณเนาะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้หาว่าหลังจากหวยรัฐบาลออกมาแล้วก็ก็คือจะคำนวณได้เลย
ครับ
ครับผมโอ
คำนวณได้เลยโอ้
อืมอัน
เพราะว่า
้
เอฟ ซี บอกว่าตามให้แน่ตามให้แน่ว่าซั่นว่า
โอ้ ค่ะ
อืม
เออ
บาดนี้อันช่องเบิกทรัพย์หน้าขี้บ่ท่านรู้จักปานใดอันเพิ่นเป็นแฟนของแม่หอมบ่ค่ะ
เป็นพี่ชาย
บ่เป็น
เป็นพี่
เป็นพี่
พี่ชาย
ชาย
ชายในหมู่
บางท่านอาจไม่รู้ไง
แล้วก็เป็นคนขับรถให้ให้ปู่
ครับ เอ
อืม
พาปู่ไปปู่มา
โอ้เป็นพี่ชายของแม่หอม
อ
ครับ
ครับผม
หวนเนาะของแม่หอมหวนเนาะ
ครับเป็นผู้ขับรถให้
เสียงหวนเป็นพี่ชาย
ค่ะ
เออเออเป็นเป็นเป็นผู้
ของแม่หอมหวน
เออ
ผู้ขับรถให้น้องสาวพาไปพามากับกับปู่นั่นล่ะ
อ
โอ
เป็นเป็นเป็นคน้ขับรถืให้ปู่
ค่ะ
มครับผมครับครับ
โอ้เป็น
เป็นคน
เป็นผู้ใกล้ชิดปู่เลย
เป็น
ครับเป็น
ครับเป็นพี่ชายคนโตบ่ครับอืม
ครับ พี่ชายคนโต
ค่ะ
อ่าผู้ผู้รองนี่ครับบัดนี้
ผู้รองนี่ก็โอ้มันเขาก็อยู่อีกผู้หนึ่งอยู่อยู่บ้านผู้อยู่อยู่บ้านเขาเขาบ่ใครมาดอกมัน
ครับ ครับครับโอ้
มันเป็นผู้หญิงผู้ผู้รองแท้ๆตายเด้
โอ้โอ้ครับครับครับ
แล้วก็ผู้ที่สามนี่ก็อยู่บ้านผู้แล้วก็ผู้ที่สี่นี่ก็กระจาย
โอ
ผู้ที่ห้าค่อยเป็นเสี่ยจวน
้ โอ้ที่จนผู้ที่ห้าติครับ
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นเลขคำนวณเนาะ
เสียเสี่ยจวนกับน้องชายอีก
เข้ามากี่งวดได้
ครับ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 อืม
เข้าทุกงวด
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 อ่าเขา
ค่ะ เลขคำนวณเข้า
อืม
เรียกเรียกเรียกคนว่าเขาทุกงวดแต่ว่าบ่ได้ออกอากาศให้ให้นั่น
ทุกงวด
ครับผม
ซื่อ
โอ
หมู่จักกันตั้งโดนบ่
เออ
้
ได้ออกบ่ได้ถามกันจักเที่ยเนาะ
หัวตั้งที่ออกสองงวดนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะเนาะ
เห็นกันแต่ไม่ได้ถาม
เออ
ไม่ได้ถาม
หัวตั้ง
ได้ถาม
เนาะ
ที่ออก
แนวทางสักที
อืม
ออกอากาศงวดห้าศูนย์ครับอ่า เจ็ดเก้า
ครับครับอืมแต่ทุกทุกที่นี่แม่มีแค่สี่หางเนาะเสียเนาะ
เออแต่ว่างวดนี้มาปั๊บมาเพิ่มอีกตัวนึงคือจังแปดหนึ่ง
มาเพิ่ม ครับอืม
ตัวกัน
ครับผม
เป็นตัวกันมาเพิ่มอีกนะครับเด้ออ่าอันนี้ขั้นขั้น เอฟ ซี กับเอ่อนั่นก็กลับไปแน่ก็ดีครับเนาะเออแต่ว่ากันนี่มันกันได้หลายอย่างเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นว่า
เข้ามาทุกงวด
บ่ต้องกลับของของเสียงวันนี้เพิ่นบ่กลับเด้อครับเด้อส่วนหลายเพิ่นตรงๆเลยครับออกออกไปเลย
ส่วนหลายจะมาตรงๆส่วนมาก
ครับ
อื
ถ้าส่วนมากเนาะครับเนาะส่วนมากครับบ่บ่พลาดว่าซั่นแหมนี่นี่งวดที่เท่าไหร่เสียนี่งวดนี้
ม
จ้ะแนวทาง
ผมว่าเขาว่าตลอด
เข้ามาทุกงวดเลยครับ
เสี่ยงหวนนะคะเด้อแล้วว่าเข้าทุกงวดเลยจ้ะ
คำนวณบ่ได้เด้มันมันหลายงวดเด้
เข้าทุกงวด
อืม
เข้า
มีแต่ว่าบ่ได้
เลย
ทุกงวดค่ะ
ออกอากาศซื่อๆ
โอ้ครับ
ถูกจน
เอาไป
ครับๆจนลืม
ลืม
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อถึงจะลืมข้าว
จนลืมข้าว
เออจนลืม
หัวตั้งแต่ออกอันทั่วออกคลิปให้ให้เพิ่นเบิ่งสอง
ค่ะค่ะ
ครับ
งวดคือจังงวดห้าสิบกับอันงวดนี้ล่ะ
ครับครับครับ
อื
งวดเจ็ด
อืม
ม
เก้านี่ล่ะ
อืมแต่ก่อนก็มีแต่ฟังเสียงหวนเว้าซื่อๆเออฟังเพิ่นเว้าซื่อๆเดะแต่บ่ได้ลงคลิปก็แม่นอยู่มาตั้งแต่
เรียกเรียกสิออกงวดงวดใดมาก็ให้พวกอันอันช่องแตงโมเบิ่งนำอยู่
โอ
ครับ
เออแต่ว่าก็
้ครับครับ
เออแต่ว่าบ่มีผู้
แตงแตงโมมันมีบุญ
เออแต่ว่าแตงโมบ่มีบุญบ่บ่ได้สนใจนะว่าแล้วก็แล้วไปนะ
ครับครับครับ
เออ
โอ
แต่ว่าออกมาอีหลีเออ
้ยใกล้ๆเลยเนาะโอ้
เออๆใกล้ๆ
ห้า
คือคือจั่งพอไหวแล้วก็
สองสาม
บ่สนใจ
เออนั่นล่ะ
อืม
ก็เห็นเสี่ยขับรถให้แม่แล้ว
เอาบอกเอาไหน
โอ้ยไม่รู้เนาะ
เออ
ว่าว่าว่าตัวตัวผมนี่เป็นเป็นพี่ชายของ
ให้หวยเข้าทุกงวด
เออ
ร่างทรง
ครับผม
เออ
แล้วก็ขับรถให้ร่างทรง
อืม
คือคือคือขับรถให้ปู่
อืม
ครับ
ชีพขาว
ค่ะ
ครับ
ล่ะไป
ปูที่ปะขาว
ครับ
แม่
นั่นล่ะ
อ
คู่ให้แม่คู่
เป็นเป็นเออื
อันแม่
ม
ให้ให้แม่ครู
ครู่
ให้แม่ครู
เป็นคนขับรถ
เออคนขับรถให้แม่ครูเนาะอ่าเว้าตามความจริงแล้ว
ค่ะ โอ้ เลขสิบ่เข้ากันซะบ่น้อ
เทิงเป็นคนขับเทิงเป็นคนขับรถเทิงเป็นพี่ชายใหญ่เขานั่นล่ะ
อืม ครับ
ครับผม
เป็นผู้ติดตาม
เออ
ครับ
อ
ผู้ใกล้ชิดที่สุด
ผู้ใกล้ชิด
ผู้ใกล้
ื
เลย
ม
ชิดผู้ติดตาม
ที่ไหนได้ให้โกเลขคำนวณเข้าทุกงวดเลยครับ
เข้าทุกงวดเลยแต่เราก็อย่างว่าล่ะไม่รู้เนาะ
เขาทุกงวดเด้อครับเสียงมัน
ครับ
อืม
เขาทุกงวด
เขา
ครับผม
เด้อครับ
ทุกงวดแต่ว่าบ่ได้บ่บ่ได้ถ่ายทอด
โอ้ทีนี้
ครับอืมครับ
ครับ
เพราะว่าบ่มีอันนั้นอัน YouTube มาสอบถามตั้งแต่เด้
โอ
ครับครับ
นั่นแน่ว่าอะไรกันแล้ว
้ครับครับครับ
ว่าเออบัดบัดนี้ล่ะคือสิบ่พลาดบัดนี้เออบัดนี้บ่พลาด
เอาทีนี้แล้ว ครับ
ลองมาเด้องวดนี้แต่ว่าเลขเนี่ยมันก็มีมีเข้ามีหลุดคือกันนั่นล่ะ
เลย ครับแม่นครับแม่นครับ
แต่ว่าปีนึงก็ว่าจะหลุดก็คือจังแค่สามเที่ย
เอาอะไรเข้ามา
โอ้ปีหนึ่งเนี่ยหลุดแค่สามเที่ย
ปีหนึ่ง เออแค่สามงวด
ปัดโธ
คันว่าหลุ่ด
เพิ่งบัดนี้นี่แหละบัดนี้สิได้
รับ
อืม
ติดตามตลอด
รับประกันว่าตัวใดบ่เขาคือบ่เขาเนี่ยของแท้ที่เรา
เอออืมนี่แหละนี่แหละ
ปีหนึ่งหลุดแค่สามครั้ง
เออหลุดแค่สาม
เอาครับเบิ่งเลยนะครับ
คันถามว่าหลุด คันหลุดไปก็คือจังมันมันเป็นตัวกลับ
ครับ
อืม
อ
โอ้ครั
นั่นล่ะ
ืม
บหลุดหลุดตัวกลับแต่ที่จริงแล้วบ่หลุด
ครับ บ่หลุด
โอ้
เป็นตัวกลับ
อืม
เจอของแท้แล้วครับทีนี้
อืม
กล้องอะไร
เพิ่นเคยให้เพิ่นเคยเว้ากับพ่อไหวมาก่อนอีหลีเดะครับแต่
ไอ้คน
ไปเนี่ยมันค้าอยู่
ว่า พ่อไหวนี่
บ่ได้ลงจักเที่ยติ
ก็ บ่ได้ลงครับบ่ได้ลงให้ครับอืม
กองไปรวด
นั่นล่ะ
ครับบัดนี้ตั้งใจมา
อืม
เออ
คักๆบัดนี้ได้ลงคักๆเลยครับเด้อบัดนี้เอ้า
นั่นล่ะ
ก่อนจะนอนก็จะสิ
ลงให้เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
ลงก่อนเลยลงก่อนเลยระวังเหล่าระวังเบียร์
อ่า เอฟ ซีมักก็ตามแม่นบ่ครับอืม
อ่า
มักก็ตามแต่อยากอยากให้ตามส่วนหลายเพราะว่าเพิ่นเข้ามาตลอดตลอดปีครับ
แต่ว่าคันหือหือจะออกอากาศหือมันมันหือมันสิรวยก็บ่จักว่าคันว่าจะออกอากาศ
เออ เป็นแนวทางนะครับเสี่ย
เออเออพอเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
ครับครับเป็นแนวทางไว้ครับอืม
นั่นล่ะ ก็ลองเบิ่ง
ครับ
ของของหมู่นี้เฮาก็บ่รู้จักว่ามันสิออกคือมันสิบ่ออกแต่ว่าให้ให้ไว้เป็นแนวทาง
ก็ ครับครับ
ครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวตามที่ผ่านๆมาก็คือเขา
อื
อืม
ม
เอาจะไว้เขาปีหนึ่งคันว่าพลาดก็คือพลาดแค่สามงวด
ครับ
ในปีหนึ่งเลยบ่ค่ะ
อืม
ในในปีหนึ่งเนี่ย
เป็นปี
ป๊
ปีหนึ่งหลุดแค่สา
พุ่นแล้ว
าดโธ่
มครั้งเนาะ
คันว่าหลุดก็หลุดคือ
เอาเงินไว้ไส
ปี
หลุดแค่
ปีหนึ่งยี่สิบสี่ครั้ง
น้อบาดนี้
อืมหลุดแค่สาม
หลุดไปแค่สามครั้งหลุดนี่หลุดตัวกลับนะ
หลุดตัวกลับ
อื
เออก็ซ้ำว่าเข้าหลุดตัวกลับนี่ซ้ำว่า
ม
โอ้ก็ซ้ำว่าเขาเนาะ
เข้า อืมๆเพราะว่าเพราะว่าเป็นตัวกลับหลุดตัวกลับซื่อ
แต่ว่าคันผู้มีเงินหน่อยก็บ่ต้องกลับหรอกเพราะเรียกโดยมากคันตัวใดก็คือตัวนั้นมันมัน
ๆครับ
มันมันสิบ่กลับ
อืม
ครับ
อืมครับแต่ว่า
คัน คันพลาดก็คือพลาดพลาดกลับนั่นล่ะ
อืม
อื
ครับครับมักมักสามแปดนะสาม
ม
ตัวตัวเน้นๆก็คือสามแปด
แปดนั่น ครับสามแปดกับอิหยังก็
กับแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
อืมนะมักตัวนี้
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเสี่ยงวนนะครับผม
อืมนะ
ค่ะแนวทางของเสี่ยหงวนเนาะค่ะเนาะค่ะ
มื้อนี้เราก็ได้ได้เบิ่งได้เห็นหน้าเห็นตาคักๆล่ะครับอ่าเสี่ยหงวนตัวจริงนะครับนี่เด้อ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
อ่าตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่นะครับอืมบางผู้บางคนว่าได้ยินแต่เสียงมันผู้ใดผู้ใดว่าซั่นว่าอยากเห็นหน้าเด้มาถอดหน้ากากจักหน่อยนะเสี่ย
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งคักนี่นะ
โอ้อยากอยากเบิ่งพวกผู้ให้
เนี่ย
เอออยากเบิ่ง
ติ
อ่าผมขอ
คนหล่อซั่นตั่ว <laughs> อาครับ
อ่าๆโอเคตาม ตามความเรียกร้องเด้อนี่เด้อเนี่ย
อา ครับครับ นี่ครับตัวจริงเสียง